คือแม่งยากทุก ขอโทษนะครับคำหยาบ คือมันยากแบบยากมากแล้วก็ เราพยายามจะทำให้มันสื่อสารถึงคนดูให้ย่อยง่ายที่สุดแต่มันก็ยังคงยากอยู่ดีครับแต่ผมเชื่อว่าคนดูเดี๋ยวนี้เก่ง
อืม อืม
เขาต้องการอะไรที่พัฒแบบ บริหารสมองเนาะ
อืม
เราก็เลยพยายามสร้างสรรค์มันขึ้นมาให้ดีที่สุดแล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบ
ครับ
มากๆครับ
มีไงบ้างคะเรียกว่าหลายๆคนก็แค่ตัวอย่างสั้นออกมาแล้วคน ฮือฮาและชอบ
ให้น้องๆพูดดีกว่า
น้องๆก็ได้ฮะ น้อง
แล้วเกี่ยงกันทำไม
ครับผม รู้สึกไงบ้างสำหรับเราเอง
สำหรับผมกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็เป็นความใหม่ของผมมากๆในการที่จะ มารับบทอะไรแบบนี้แล้วก็ได้พี่เพชรได้พี่บีบีคอยช่วยที่แบบ คอยช่วยเกลาให้ว่าคอยปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในตัวเองไปสำหรับการมาเล่นเรื่องนี้ก็สนุกมากครับ
เรียกว่าท้าทายการแสดง
มากครับ
พอยหน่อยพอยหน่อย
ได้อีกหนึ่งสาว
ค่ะจริงๆใช้เวลาในการอ่านบท ค่อนข้างนานค่ะ ไม่ว่าจะอ่านจบไปแล้วก็ต้องกลับมาอ่านใหม่ เพราะว่างง
หลายๆคนเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่แม้กระทั่งคนเขียนบทเองด้วย แล้วก็ ขอนอกเรื่องนิดนึงรู้สึก ดีใจก็ยินดีมากๆอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของพลอยด้วยค่ะ แล้วก็ โชคดีที่ได้เจอพี่ๆนักแสดงทุกคนที่แบบน่ารักมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ สนุกมากๆ